กราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดหม้อทองคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่ง มี FC แฟนคลับแฟนช่องเนาะค่ะพี่น้องให้ มาส่องพระธาตุให้เบิ่งไม้ในแอดว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ได้มาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ารักถ้าชอบก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ได้เด้อค่ะพี่น้อง ถ้าสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ พี่น้องค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารหรือว่าตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะ ถ้ากดกระดิ่งไว้นี่ก็สิดีอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า คลิปก็สิบ่ได้ ไปไสเนาะค่ะก็สิอยู่นำพี่น้อง เวลาอยากเบิ่งยามใดก็เบิ่งได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเดี๋ยวแอดสิพาเข้าไปไหว้พระธาตุก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เอาเข้าไป มันนี่เลขงามเด้อพุ่นน่ะ หาก็57แท้นี่เนาะ57เอ้า57งามเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เขียนให้ได้เด้อนี่
ค่ะพี่น้อง ส่องเบิ่งตัวเลขอยู่เจดีย์เนาะค่ะพี่น้องข้างบนนั้นเนาะค่ะทางแอดเห็นเป็น75เนาะค่ะ เดี๋ยวสิลองสี่เนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้5อันนี้7ค่ะ75เนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้5775นี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ พี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะ ทางช่องเห็นเป็น57นะคะหานอน เป็นแนวนอนเนาะค่ะหา
โอ้75ชัดแจ๋วเลย เอา FC เห็นเป็นตัวใดกา แคปหน้าจอเก็บไปพิจารณาค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ เพื่อสิได้มีโชคมีลาภกับปู่กับย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่วัดอยู่นี่เนาะ
ค่ะที่เรียงกันอยู่นี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะซอง ซูมซูม แต่ถ้าตัวเลขบ่งามถ้าอยู่ระยะนี้ตัวเลขสิงามคักๆพี่น้องงาม งามคักงามแน่ค่ะ ก็มี พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะที่บอกให้มาถ่ายทำให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะพี่น้องอยู่ ยอดเจดีย์นี่เด้อค่ะ แต่ว่าเป็น เลขที่สวยงามมากๆพี่น้อง วันนี้พ่อแม่พี่น้องที่ได้เข้ามาเบิ่งมาชมในคลิปนี้แล้วแอดก็ขอให้ ปังๆรวยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ แต่ว่า75นี่งามคักพี่น้องค่ะงามงามอีหลีแล้วก็76ต่อกันเลยเด้อค่ะพี่น้อง76นี่สิโตน้อยแหน่จักหน่อยค่ะต่อจากหัวเลข5ไปเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่สำหรับ75นี่งามคัก7นี่บักใหญ่เลยค่ะพี่น้องค่ะตัว5นำ เปิ่งเกิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะซุ่ม โอ้เผิงมันตกลงมา เผิงหลวงเผิงหลวงพี่น้อง แอดสอ่อนห้างเพิงพี่น้องเต็มมีแต่ห้างเพิง พุ่นนะคะ ลมเย็นค่ะพี่น้องลมเย็นเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ7576เด้อค่ะพี่น้องเด้อวัดดอนหม้อทองเนาะค่ะ จังไดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะทางช่องเสนอเป็นแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะซึ่งได้เดินทางมาขอปู่ขอย่าเนาะค่ะอยู่ดอนหม้อทอง ก็เห็นเป็นเลขที่สวยสดงดงามเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะค่ะชอบนำแอดมินก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะถ้า มักถ้าชอบก็ค่อยลงทุนเด้อค่ะ พี่น้องถ้าบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะ ทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากต้อนเนาะค่ะ เนาะค่ะพี่น้อง 7576เด้อค่ะพี่น้องเด้อแต่ว่าเป็นเลขที่สวยงามอีหลีพี่น้อง ตามที่แอดส่อง นี่เนาะค่ะ คู่กันลองซองคือเก่าค่ะพี่น้อง เมื่อกี้มันก็คือเป็น8เอาลองซองเนาะค่ะพี่น้องถ้าพี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็ค่อยพิมพ์มาบอกแอดมินนำเด้อค่ะ ค่ะคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกกันนำเด้อพี่น้องค่ะ เพื่อมีโชคมีหมานไปนำกันเนาะค่ะ เพื่อมีโชคมีหมานไปนำกันก็จังไดก็ลองพิมพ์มาคอมเมนต์มาเนาะค่ะพี่น้องคอมเมนต์มาบอกกันนำเด้อพี่น้องเด้อสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุเด้อขอตัวลูกขอละปู่ย่าสวัสดีเด้อขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ย่าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในบริเวณตรงนี้เก่ามองหลังเป็นลูกเป็นหลานไม่พอขอให้มีโชคมีชัยมีโชคมีลาภปลดหนี้ปลดสินให้พ่อเด้อเก็บของเงินทองเป็นลูกเป็นหลานไม่พอแล้วให้ได้เฮ็ดได้สร้างเด้อได้สร้างบารมีวันนี้แอดก็สิพาลงไปข้างล่างเนาะค่ะพี่น้องหาน้องโบ อยู่ข้างล่างก็สิเป็น ปู่อือรือราชานาคราชแล้วก็ย่าแก้วกัลยาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะ ที่อยากมาวัดหม้อทองนี่เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ก็มาได้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ซึ่งพระครูหรือว่าเจ้าคณะเพิ่นก็สิรับแขกเฉพาะ 7 โมงฮอด 11 โมงเช้าเท่านั้นเนาะค่ะ ที่เหลือเพิ่นก็สิไปเฮ็ดกิจของสงฆ์ เพิ่นก็สิไปย่างจงกรมหรือว่าอยู่ในดงในป่าเนาะค่ะ พี่น้องก็สิบ่เห็นเพิ่น ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะค่ะ ที่อยากมากราบมาไหว้เพิ่นก็ต้องมา 7 โมงเช้าถึง 11 โมงเช้าเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เด้อ เดินทางไกลทางไกลก็สิได้กะเวลาถูกเนาะค่ะ พี่น้องว่ามาแล้วสิได้เห็นปู่ยามใดเนาะค่ะ 7 โมงเช้าฮอด 11 โมงเช้าเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ค่ะ ทุกมื้อเนาะค่ะ เพิ่นก็สิติดป้ายไว้หน้ากุฏิเพิ่นเนาะค่ะ ว่าให้รับญาติโยมยามใดเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ก็มาตามที่แอดแจ้งนี่เด้อค่ะ วัดดอนหม้อทองนะคะ พี่น้อง ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ แอดก็ขอให้คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะ ให้ครอบครัวรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมนะคะ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง FC ทางช่อง ให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายใดๆทั้งปวงเนาะค่ะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการ ให้มีแต่คำว่าเฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ